เมื่อย
หือ
บอนบ่เทินมุดลงไป
แต่จักไรลูกพี่
อู้เขามีแต่อันนี้ ดึงเลยทีเดียว
เบิ่งนะ
แต่แต่จักไรแต่จักไร
มื้อนี้นะ ได้สองไร่พอ
ซื้อกินแม่นเบิดบ่เนาะได้เงินยัง
บ่ทันได้
ซื้อกินแม่นเบิดเลยไอ้บอกมันมีหลาย
แต่สองไร
กันอายเนาะแม่นบ่ นี่
ผมว่าเขามันนำเอาอุตส่าห์ไปหลี
อืมรอเขาอายเบิ่ง
อุตส่าห์อุตส่าห์ไปนอนหลีแล้วแม่นบ่
ครับ
ยังนำมาเกี่ยวอยู่นำไปเกี่ยวอยู่ติ
เออจังสี่ก็เฮ็ดจังสี่ได้โดนละพี่เอ
สวัสดี้ค่ะอยู่
ย
โอ้ยรถเนาะ
กับช่อง สาวดั้มซิ่งค่ะ
เอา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 ตอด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 เอาตอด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 
โอ้โหขาดขาด สลิงได้ขาดสลิงขาด
เฮ็ดแต่เส้นหน่อยอยู่
เส้นน้อยโพดอ้าย
หืม
เส้นน้อยโพด
เอาซ้ำนี้แล้วแก
แต่ว่ามันบ่มีมันมันมีสปริงบ่
บ่
บ่มีสปริงบ่เป็นหยังดอก
สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะเด้อ
แต่ว่าตีนมันหนักนะ
กะเลิกงานมากกะ
มันหูอยู่แต่อ้ายต้องใส่อันนั้นสองอันเด้อ
ลองฟังทุบ
จังโมงตอนนี้
กับประกับ
แกมาน่ะ
ทุ่มโอ้
หืม
หกโมง
ประกับอ่ะ
นั่นนะ
แปดนาฬิกาสิบเก้านาที
อืม จังซี่ล่ะมันค่อยอันนั้นแน่
เลิกงานตอนห้าโมงครึ่งค่ะ
ยามนั้นมันก็ตกลงของมันดอก
ไม่เกี่ยวเขาวัง
นี่แหละว่ามุด ใต้มุดครัวอยู่
บ่ายสองกว่าเนาะ
พับแล้ว
ฮะ
ใครไปพับมัน
คือผับวะ
เป็นไปได้เส้นมันเส้นใหญ่กว่านี้เป็นงามเลย
เสี่ยดมทำ
โอ้
สลิงดึง
โหสเต็ปหรือยังบัดนี้
ขาเทรลเลอร์
เวลาแลนไปเห็นเขาล่มมองใดมันล่มที่สุดเนี่ยเขาเล็งมองนั้นเลยว่าเขาสิวางปากลงลึกซำใด
บ่บ่ปานไหนวะปุ๋ยวะ
อันไหน
ยังบ่ทันได้อยู่วะ
บ่แม่นบางนึงขับรถ
โอ้
ไปน้ำมันไว้ เขาต้องวางปากขามันเลยเด้
อืม โอเค
เขาต้อง เพราะว่ามันจะมีเขายืนกับเขาล่มแม่นบ่
อืม
คันเขาเอาเอาแต่เขายืนมันเขาล่มมันก็เหยียบเต็มๆเลย
แม่นดอกรอแท็กไม่เหมือนเหยียบแม่มลง
ปัญหาเหยียบแล้วมันบ่มิดนี่ติ
เพราะไอ้ทุนมันอีกเลย
เอาแต่ของก่อนสิ
ปกติ เขาจะ
ค่อยๆดึงพี่เอ้ย
ลงมา
เอานั่นของไปก่อน
ลงหางแล้วก็ลง
ขาของเงินไว้ยังมันมัดเอาทีเดียวเลย
ขาตั้งนะคะ
ขามันของไว้คือเก่าสิ
มันมุดบ่ไหวค่ะ มุดเข้าไม่ไหวเดี๋ยวจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะเวลาลงหาง
ไอ้เจ๊ขาของ กะไอ้ก็ของไว้ก่อน
ให้ขาตั้งลงพร้อมกันเลย
ก็มันดิ
ดึงกันมาจิล่ะ
เออขับวะ
บ่เชือกอีกอันนึงดึงไว้ทางพุ่น
ฮะ
หูที่มึงหูที่มึงคีมล็อกหนีบนะมึงเฮ็ดสองข้างมันยังสิดึงได้ส่ำกัน
เออเฮ็ดสองหู
เออเฮ็ดสองเฮ็ด
เนาะ
นี่ตัวนี้เฮ็ดสองหูหูหนึ่งอยู่นี้
หูเดียวดึงบ่ได้ เฮ็ดสองฝั่ง
เข้าใจอยู่
เวลานั้นมันสิได้
เอาส่งก่อนหามันบ่ได้ก็สิมันบ่ได้สองอัน
ได้
มันใจว่าอาจารย์
ได้รถผมผมก็เฮ็ดจังซี่เนาะให้เสื้อมาปลดมันสิ ดึงกันอีกเออนั่นแหละ
เชื่อมหูเชื่อมหู
นี่ติดมือเอาไหมที่ตัวอย่างติดมือ ใครบอกใครบอกเป็นได้ล่ะ
เออบ่ยาก
<laughs>
จริงบ่บ่ได้
มันสะดวกรวดเร็วด้วย
อีกเออลงลงนั่นละ
ใช่ไหม
อีก
สำบายปานหมาบัดนี้
ดึงไปตามตึงๆนั่นล่ะ
บ่ต้องก้มไป
เวลามันตกลงก็พอดีเลย
ขาตั้งรองล้อก็พอ อ้อ จวดเลย
เพิ่มอีกอันนึง แต่ละเก็บได้คนเฒ่าไปผูกกล้วยได้เจ้า บอกว่าหอยอีกข้างหนึ่งจ้ะล่ะ
โอ๊ย
หอยอีกข้างหนึ่งจะได้ จะหอยมันจังสันมันสินั่นบ่
ซื้อสลิงมา ซื้อสลิงจักบาท
บ่แม่นหอยอีกข้างหนึ่ง
ห้อยเขาทั้งนี้ไม่ต้องคุณ
โอ้
อุ้ย
ซื้อสลิงจักบาท ม้วนจักบาท
พันกว่าบาทแต่นี่
คือเพลง ของผมซื้อมาเส้นบางใหญ่หนึ่งให้เท่าใดเองพอเฒ่าซื้อให้ จักร้อย
บอกว่าแพงๆเราจะไปเบิกก็จะคล้องเขาเขาจะให้ใส่รถเลย
เออคืออยู่ซั่น
ไปบอกว่าสองสามร้อย
เออของอกเดียวกันซั่น
เขารู้ทำหนึ่งเขาก็จะไป
คืออยู่ซั่น
บอกว่าแพงๆเห็นบนรถเจ้าคนลงทุนให้ปะเนี่ยนะ
เออทุกอย่าง
อุ๊ย ลงทุนเฮ็ดเลยเดะนี่
เอาไปใส่ให้เลย
แบบ
ของรถใส่มาเป็นปีไม่กี่ผ่านบอก
<laughs> ก็แมคโครบ่ค่อยได้ย้ายเนาะ รถเกี่ยวเราก็ย้ายซุมื้อ
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งไอ้
มื้อละสองสามครั้ง
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งบ่ต้องเพียมัน
เนี่ย
ไอ้
เอาทีเลยนะ
พันเลย อีกอันหนึ่ง ดึงไปพุ่นเลยเดี๋ยวมันสิดึงขึ้นเองมันดอก
มั่นใจป่ะล่ะ
อืมของผมไม่เป็นไรผมได้มัดไว้บ่ได้
จัดไปจัดไป
ผมบ่ได้มัดไว้เด้
โซ่คอรถน่ะมันยางเลย ตัวรถเกี่ยวเสียงดังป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 ง
หมูไปไสวะ
ลองตึงเหมือน
ดูของกูแน่งานตึงเลย
ตัวนี้มันดังเองไอ้รถ
แม่นบ่
หมูอาบน้ำบ่
ปุ่นมันบ่ดังเลยมันไปดังโซ่คอ
อืม นั่งก็ก็ก็แห้ง
ไปตึง
บ่ติดเสื้อจากคันนี้บ่เอามาจอดคู่กันหลาย
มืออื่นต่อตึง
มันจอดหลีกันมั้ง จอดหลีกัน
ห้องอยู่ก๊อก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 คือไก่นี่ ว่าแต่ไก่เป็นหวัดอีกนะ
มื้อนี้ร้องค่อยอยู่
เออ
ร้องดังหลายอยากอายคันข้างข้างเกี่ยวนำกันนั่นนะ
อยากอายกันเสย
บ่ เราว่าแต่ ว่า เราว่าแต่เราได้เกี่ยวไร่น้อยล่ะ เราไปยืนเบิ่งเขา เขาแฮ่งแต่น้อยกว่าเราอีก
มันฝ่อทุกคนอันลงไปอันลงไปชน
<laughs> บ่ เราว่าสองไร่เราย้ายไปแล้วแหม เขาสองไร่เขาก็ยังย้ายมาคือกันนั่นแหม อันสำคัญ <laughs> โอ้ นึกว่าเป็นแต่เราตัวนี้ เขาก็เป็นตัวนี้ ว่าซั้น ช่วง ช่วง ช่วงข้าวเบานี่นายหน้าเก่งก็ได้งานหลายค่ะ นายหน้าบ่เก่งก็อย่างที่เห็นค่ะ นอนกินข้าวลิงไป อ่า ผู้ใดนายหน้าเก่งเก่งพู้น เขาได้เกี่ยวเปิดไฟเกี่ยวข้าว
คอนโทรลมันสั่น มัน มึงมึงเฮ็ดอะไรต้องเอาต่อต่อยาว
มื้อนี้โชเฟอร์เราก็
เลยมาสูงสูง
เลิก
เวลาเขาวางมือมือเขาจับแบบนี้
เร็วอยู่ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนโชเฟอร์ ให้
แล้วเวลาเขายกมันแบบ
อั่นบ่าวหมูขึ้นขับค่ะ
ยกมือออกกำลังกาย แต่คันเขาจับแบบนี้ มันเป็นแบบอีอีอี
เพิ่นมาเฮ็ดหางเทรลเลอร์ท่าบ่าวหมูบ่าวหมูก็
ต่อ ต่อขึ้นต่อก็ได้
จวดคักพี่น้อง
เจ้าชาย
หึ
อยู่บ่ล่ะ
ก็ถ่ายแล้วเนาะถ่ายฮอดเจ้าพู้น
โอ้ย เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าบ่บอกข้อยเตรียมตัวก่อน
เออไปเติมแป้งไปไปเติมแป้งไป
สิให้ไปใส่ผูกผูกไทบ่ใส่สูทมาบ่
เติมแป้งไป
ของยัง
เจ้าน่าสิบอกกันก่อนไหน
ขึ้นเทรลเลอร์ของยังย้านบ่
บ่ย้านบ่เชื่อได้ล่ะ
เป็นเลยบ่ยาน
พยายามแต่ว่ารีเขามาเกี่ยวเขาเลยแหละแม่นบ่รีเขาเลยเขาใหญ่รถเกี่ยวมาใส่ฮะ
บ่ บ่ได้ย้านเลย โอ้ผู้ใดก็ย้ายมาลงบ่นี่โน่นอกขนาดเจ้ามาเขายังย้ายมาลงอยู่เนาะ
อืม
เนี่ย
ขี้หายให้โคตรเนาะ
อืม
นอนเฝ้า
ไม่ได้ไปไปอยู่ไหนเนาะผมก็ได้อยู่ข้างหลังหมดติ
บ่ได้เกี่ยวเนาะ
ตนอยู่คือไกลติ
เฮ็ดคืออีหลีเด้พูนไปนอนไปนอนหลีอยู่แท็งน้ำ
เขาเลี้ยวมาบัดได้ก็
บ่รถมันก็หลายโพดโพเนาะ
บ่รถเฮาก็จอดอยู่สองคันเนาะเขาว่าโอ้มันบ่มีงานบ่
เขาบ่ทำท่าถอดสายพานกองมาเนี่ยอู้รถเสียบ่บ่มีงานเออ
เฮ้ยรถมันเสีย เนาะ บ่แล้วบ่แล้ว
โอ้บ่อายเขานี่
โอ้ของข่อยบ่ยากดอกเพราะว่าเพิ่นมาเอาสายพานอันไปปั่นเข้าข่อย
ครับ
ข่อยมีคำเว้าอยู่ข่อยว่า
โอ้รถเสียว่าซั่นเขามาจอดบ่มีงานนี่อายเขานี่
แต่ของเจ้านี่ดีมันมันเว้าบ่ได้ได้เอ้ย
นะ
ของเจ้ามันเว้าบ่ได้เด้เพราะมันเป็นรถใหม่นะคันของข่อยยังว่าเอออันก็ได้ให้เด็กน้อยไปซื้อสายพานอันอันตัวปั่นเขาอยู่ว่าซั่นเลยไปเกี่ยวบ่ได้จังซี่ข่อยยังมีคำเว้าได้
เออ อืม
เขาจอดถ่ายคลิปเขาได้หลายแล้วว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเจ้านี่รถใหม่เลย
แต่ก็บอกเขาติคันนี้เจ้าของเขาบ่ฟ้าวเขาจอดถ่ายคลิปอยู่ว่าติ
บ่ฟ้าว
มื้อเช้ามื้อเช้าก็ติดลมอยู่วันเองอะ
นั่น
บ่ยอมบอกเลยเว้ย
ถอดกินนารีไปหลัก
ติดบ่แห้งนะ
มันเขามันเต็มอุ่มแล้วมันสิปีนคะนามัน
อืม
เอาจัดไปทันที เอา มันคักๆเลย เป็นว่าแต่มันสนเขาไปง่ายๆดิโนมันสิ มุดเข้าไปเป็นว่าโน
อืมของแท้เลย เขาว่าเนี่ยมวน
ไปมือวานเธอเดียวเองปวดหลังมันกลับมาเนี่ย
นี่นะ
เออ
เขามีแต่ปล่อยปุ๊บมัน ปีกก้างออกเลยฟูบเลยแล้วก็เตรียมยานลงยังได้เลย
แม่นบ่
เหยียบแต่เบรกพ่อเนาะ
เอารถเกียวลงไปแล้วต้องมาเก็บหางอีกนะมุดอีกรอบสองอีก
เออ เออมันนี่ก็มุด มุดมุดกันไปเอาขาหนักๆตีดึงขึ้นมาเกี่ยว
เออ
สมมุติว่าเราย้ายเทื่อหนึ่งเรามุดสี่เทื่อเนาะ
ไว้อยู่นี่
เออ
ตาย ตัวนี้เขาสโลปลงปุ๊บเดินลงมาเลยเขาว่าลูกลูกน้องเขากวักมือเลยไปเขาวางสีเลยที
เออ เออ จอดดับรถปึ๊บ ห้องล้อ
บีบแต่อะไรเนาะ
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดอันเกาะเบรกพร้อม
อื
เปิดเทื่อเดียว
ม
เฮ็ดอันล็อกเบรกไว้พร้อม
เลยจวด
นั่นของของผมล็อกเบรกนี่เดี๋ยวลงไปกอกก๊อกไว้เลยมันนี่
อืม
พอพอเพิ่นสิแล่นมันนี่เพิ่นเปิดเบรกนี่ปั้นเทเลอร์ว่าฟู
ฟุช
ตัว โอ้ยบ่จะว่า
จะคุยเลย
เอาไปเบิ่งกันว่าผมโม่น่ะเนาะ
อืม
โอ้
จะได้แตหลีบ่มีงานเลยเสียอย่างเดียวเลย
อับอายใครกินหน้า
อับอายใครกินนะนอนเฝ้าเขาอยู่นะ
จะอย่าบอกให้มันออกในสื่อเด้บัดนี้เขาสิหัวขวนหมู่เรา
นี่แหละเขาสิได้หางานให้เราเนาะ
เขาจะได้สงสารเขา
บ่แม่นเขาสิหัวขวนซุมผีบ้าเอารถมาจอดไว้เขาว่าจั่งซี้ติ
โอ้ <laughs>
เขาบ่ได้ว่าสิสิโตนเราแล้ว
เอ้ย เอาเราก็เด็กใหม่เนาะเราบ่เคยมาแม่นบ่ล่ะ
อืม ก็สิว่า
ก็เราก็มาปีแรกแม่นบ่ล่ะเราก็แบบ
ก็สิว่าโอ๊ยรถ
หางานให้แหน่ปีหน้าแม่นบ่ล่ะ
ปีหน้า
เผื่อเขาสงสาร
เดี๋ยวเราไปคอมเมนต์เขาเขาบอกว่ารถพี่ว่างไหมเริ่มงานวันที่แปดวันจันทร์
เออ
อืม
<laughs> มีนาประมาณสองพันไร่มันว่ะ
เออ
จากของไผ่ผู้สองพันไร่ของเฮาประมาณสองร้อย
อืม
ที่เหลือของเขา
<laughs> นี่ทุ่งนี้ของเราหมดเลยเออ
เอ อ
แต่ที่ไหนได้เดี๋ยวไปเกี่ยวเก็บแต่งานเขา
สี่อย่างเดียวเลย
ข้อย
บัดยามรถไปหอดสี่อย่างเดียวแล้ว
ข้อยรู้วิธีเฮ็ดข้อยสิเฮ็ด
เออ
ข้อยสิเฮ็ดสะพานซักเอาบัดนี้
นั่นแหละทำอัน
ปิดเฮ็ดข้อยสิเฮ็ดสะพานซักเอาใส่
ฮะ
ปีหน้าข้อยสิ
โอ้บอแบบนี้แหละดีแล้ว
บ่ บ่บ่เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเอง มันสิสบายเกินไปแล้วมันยืนมันกดอยู่ข้างหน้ารถนี่มันเกินไปแล้วมันต้องลงมาซักออกจั่งซี้
อ่านซัก
อืม
กำลังแลนลงมาบันไดหลุด <laughs> ถอยก็ถอยขึ้นมาทันในบัดนี้เอาเป็นยังไงเอาว่าซักตุ่มเลยตี เสาคอดีเดียวไปขางหนึ่ง
ง่ายแล้วค่ะบัดนี้เทรลเลอร์เรา บ่ต้องมาพับ เขาพับหางขึ้นพับหางลงอยู่ ยากค่ะ
มันตกไปนอนใส่
ดุดเมื่อยอยู่
ใส่ตลาดดิ
บ่ตกดอก
เอ้าหมู่เด็กน้อยมันไปแล้วบ่
อยู่สุรินทร์
เด็กน้อยอยู่นี่แหม มันไปเรือนแล้วบ่
จากไหน
หลานในนานะ
โอ้มันเอามันไปส่ง เอาเครื่องไปส่ง
บ้านเขามีบักหุ่งบ่วะ
เป็น เอฟ ซี ครับผมเป็น เอฟ ซี
เออบ่ได้ใช้เด็กน้อยเอฟ
ถามหาของฝากบ่มี
ซีไปเก็บบักหุ่งบ้านมันมาเนาะ
เพิ่นมาหาเจ้าอยู่บ่นี่ โอ้ เอฟซี
สามสี่คน
มาหาหกคนนิดหน่อยของหันมา
เรื่อง โอ้ เอฟ ซี เจ้าคือกันนะ
เขามาสวัสดีครับได้
เออนี่หน่อยมาก
โอ้
สวัสดีครับเสี่ยดมเขาว่า
ถ้าจะหน่อยคนสองกับบักเลยอยู่
เออ
อือ
ธรรมดาโอ้ย
ถามหาน้องของฝากบ่มีมันแลนหนีเลย
<laughs>
โอ้ย
มื้อหน้าเป็น เอฟ ซี ดอกก็เป็น
เอฟ ซี ตัวเล็กค่ะ วัยกำลังซน
โทรหาแม่ยายโก
เอาเดี๋ยวส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ค่ะ สำบายดีค่ะ